คอมพี่คือฟาส9ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าเราได้เคลียร์ไมล์ไงแล้วก็แบบพยายาม save เลือดอะ ถ้าได้บอลฟอร์ไลท์ด้วยก็ดีนะ มันจะมีอีกชุดหนึ่งชุดคลาสสิกอะชุดเนี้ย เนี่ย อันนี้อีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็จะเป็นแบบ เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 8นี่อีกชุดหนึ่ง ไม่ชอบไอเทมอย่างนี้เลยวะ เก็บไม่ได้ ขึ้นไป
With ease.
ได้ทีละ3จบเทิร์นได้อีก2อาละ5สบายสบาย แพนโดล่า ล่าก็ไม่แย่นะอยากได้ของเหมือนกัน ฝึกชีวิตจะลำบากไปหน่อย อ้าวแล้วมันก็มาให้พอดี เฮ้ยไม่ได้อันนี้ต้องทำโชจินนี่หว่า อันนี้ต้องทำโชจินอะ5ถูกปะเราไอ้นี่พอดี แต่ว่า เอาไป ไอ้นี่ก็ทำกุนซูให้ไหมกุนซูให้ทวิตเฟส โอ้โหอีกนิดเดียว พี่ว่าที่สองน่าจะไปกับบิ๊กป่าวะ อ้าวแล้วไม่มีใครเอาตราเหรอ เออนั่นน่ะดิ เอาของกันดีกว่าเว้ย กันไฟ
I can do this.
เอ๊สวย save เลือดได้เยอะเลยตานี้ใช้ได้
I choose this fight.
Now we prove our courage.
อ่ะยิงสองตัว บิ๊กบอกสวยกูแล้ว <laughs> บิ๊กบอกต้องถลุงตังค์ดิวะใช่ไหมใช้ตังค์แก้ปัญหา เอาละได้เวลาใช้ทรัพยากรเลือดให้เป็นประโยชน์แล้วใน stage 4 stage 4ทุกคนจะถลุงกันอย่างบ้าคลั่ง
We have learned as much as we have suffered.
Don't push your luck, champ. My heart is iron.
อ้าวลืมเลยลืมเอาไอ้นี่ออก ขาดขี้เนี่ย ขี้ผมหายไปไหนวะเนี่ย เป็นชาวอ่ะ
It ain't a party without a fight.
จริงก็ไม่อยากถอดของนะมัน ใส่จริงๆคุณซูใส่ให้เนี่ยดีกว่า <laughs> ไม่อยากถอดของเปลือง ต้องถอดไอ้นี่ขายไอ้นี่ขายไอ้นี่ขายหมดบอร์ดขายเกือบหมดยกเว้นไอ้เนี่ยยกเว้นเจน่าเนี่ย ต้องไม่ขายไอ้นี่ถอด เอาละ ไอ้นี่ทิ้ง2ตัวยังเหมือนเดิมอ๋อที่ค่อนข้างจนอยู่เนี่ยแสดงว่า42ก็ไม่ขึ้นเร็วแสดงว่าจนอยู่นะ ฆ่าไป2ตัว
For tranquility.
เฮ้ย อะไรอะไรก็ดีว่ะ เรียกว่ากำลังใจมันมาดิ แต่ว่าไม่มี combat ใช่ไหม โอ้ combat คืออะไรไม่รู้จักแล้วเน้นไปลุ้นเอาคอมลุง มันต้องตัวแบบมันหลักๆ2ตัว ขึ้น 4-2ดีว่าขึ้น 9 4-2 5-1 ลำปะวะหรือไงวะเนี่ย ได้อยู่ 5-1 แล้วกัน 5-1 ลำแล้วกัน ก็ยังเสียเลือดได้อยู่สเวนไปไหนวะเนี่ยจะไม่เจอสเวนสักตัวเลย 9ตอนไอ้นี่พอดีอะ9ตอนคีมพอดีอะ แต่อยู่ที่ว่าโลเจอไหมโลไม่เจอก็ลาก่อน เอาละทีนี้อยู่ที่ดวงแล้วมา <laughs> ไม่เจอก็เรียบร้อยถ้าเจอก็คุณได้ไปต่อไม่เจอก็ลาก่อนกลับบ้านนอน
My pain, my power.
For tranquility. Rubbing my head on you means you're mine.
Victory awaits.
I don't miss.
My pain, my power. Break and fall!
Charmed, I'm sure.
If they insist on a fight, I will oblige them.
Be ready.
Deal.
It seems I am built different.
No fighting destiny.
โอ้ยยังหาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผลไม้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Comeback ยังขาด เอซันเต้
What do you fight for?
เอ๊ะ เนอะ โดนไอ้นั่นแย่งกันดิ
From is here. Drive them from the battlefield.
ตามนั้น ไม่งั้นพี่ก็เรียบร้อยหลับสนิท อ้าว <laughs> พี่ต้องขึ้น9เนี่ยหลังๆเนี่ยพี่ต้องขึ้น9
Blessed are those who need my guidance.
ถ้าเคซันเต้ไม่2ก็ ค่อนข้างลำบากต้องให้เคซันเต้2เป็นตัวแทงแล้วก็ เอาผลไม้ให้เคซันเต้ หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนไอ้นี่เป็นจาวา
None will escape my grasp.
I love a challenge.
แต่ไลซ์มันให้เมนทอร์
I may fail, but I won't quit. Victory awaits.
Strike, my friend!
โดน battle โอเคบอร์ดพี่
Today we fight each other.
โอเค บอร์ดจบแล้ว
Tomorrow we may fight together.
เจอจริงไหมบิ๊ก ไม่มีจริง ไปนอนแล้วครับ ตื่นมาก็ชนะ <laughs> อ้าวสวัสดีครับคุณแม่บ้านสวัสดีครับ โอ้เคสลินมันโยกมาตรงนี้ว่ะ วิกเจอใครอ่ะ
Not so fast! Roll is here.
โอ้ ยเกือบแพ
Are reversed.
้
My spring, your fall.
แพ้เกือบแพ้ เอา <laughs> หาไม่เจอโดนแย่ง ไอ้ที่หนึ่งก็เล่นเซราฟีนด้วยโอ้โหเซราฟีน2ดาวด้วยเลเวล8เนี่ยนะ มันมีเคส2เองนะนั่นใช่ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มันโยกเปลี่ยนด้วยแหละมันโยกเปลี่ยนเลน
Pierce.
One more snuffed out.
I don't miss.
What do you fight for? Charmed, I'm sure. Victory awaits.
If they insist on a fight, I will oblige them.
Elon.
The end begins.
พี่คิดว่า AD Fake ในเซต10 ฟาส9กับ ไอคอมฟาสเซตนี้กันไหนเก่งกว่ากัน
Your skill against mine.
Last chance!
เซต10ไม่รู้อะตั้งแต่ที่เล่นมารู้สึกว่าเซต10แม่งบอร์ดทองคำแม่งเก่งสุดละ
One more snuffed out. What do you fight for?
อ้ายเจ๊ แกงมวยปั้มผมไปไหนวะเนี่ย
Show me your best.
เอาอีกแล้วบอทอีกแล้วลาก่อนนะบอท bye bye
Gromp is here! Strike like ram! It seems
เอ๊เรา complete แล้ว แล้วเราก็ต้องมาเจอกับเกียร์เอส ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี แชมเปี้ยนประเภท marksman และ caster ในทีมของคุณได้รับการคูณความเสียหายถาวร 2% อันนี้มันถือเป็น marksman ปะวะ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็น marksman วะ marksman caster ก็หมายถึงพวกตัวเวทใช่ไหม สวยสตาร์ทมัน โดนนะโดนเกซันเต้ล้วงนะโดนเกซันเต้ล้วง สวย GG.
This is freedom!